สวัสดีค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีเรื่องดราม่าก็บ่มีเรื่องให้ออกมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปแล้วมันก็คนเดิมๆ แนวเดิมๆ แซะเดิมๆ เนาะพี่น้อง ข้อยละบ่เข้าใจเลยว่าการที่คุณออกมาแซะมาเว้าจั่งซี้ คุณอิจฉาติ คุณเหลือใจสิ อย่างข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้อง แฟนคลับพ่อแม่บ้านฮักหลายๆ คน ก็เว้าออกเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาบ่ได้มักที่ว่าน้องร้องเพลงม่วน หรือว่าน้องเป็นแม่ญิงที่หน้าตาดี มันบ่เกี่ยวเลยเด้นี่ เรื่องนี้ที่เขาฮักน้องอุ๋งอิ๋ง เขาฮักที่ตัวคน เขาฮักที่ความอดทน เขาฮักที่การวางตัว รวมๆ แล้วเขาฮักน้องอุ๋งอิ๋งที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวของตัวเอง บ่แม่นน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงม่วนหรือว่าแต่งตัวงาม เนาะ ให้เข้าใจตรงกัน อย่างคนที่ไปแซะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือกันเรื่องที่เขาร้องเพลงเพี้ยน ก็อย่างว่าล่ะ เอฟซีเขาก็ฮู้อยู่แล้วว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบ่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพ แต่เขาฮักที่ตัวคน เขาฮักที่การสู้ชีวิต เขาฮักที่ว่าเป็นแบบนี้ เนาะ อย่างว่าล่ะพี่น้อง เรื่องมาลัย เรื่องน้ำใจ เรื่องเงินให้ทิป ให้ทิป ให้หยังพวกนี้ มันเป็นสิทธิ์ของเอฟซี ที่เขาสิให้ผู้ใดก็ได้ เขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจที่จะให้ผู้ใดก็เรื่องของเขา บ่แม่นตัวคุณที่ออกมาชี้นำว่าต้องให้ผู้นั้นสิ ต้องให้ผู้นี้สิ มันไม่ใช่ ถ้าเงินนั้นเป็นเงินของคุณ คุณใส่ผู้ใดก็แล้วแต่คุณ แต่คุณบ่มีสิทธิ์มาสั่งให้ผู้อื่น เขาไปให้ ให้ได้ดังใจของคุณ มันบ่แม่น มันบ่ถูก มันบ่ควร เรื่องนี้ข้อยเห็นในหลายๆ คอมเมนต์ หลายๆ ข่าว หลายๆ หยังออกมา ลางเทื่อข้อยก็รู้สึกว่าโลกสวยไปไหนคะ คนเฮาเวลาสิจกเงินออกจากกระเป๋าตัวเองที่จะไปจ่ายเนี่ย เขาต้องเกิดจากความพึงพอใจของเขา บ่แม่นจากคุณชี้นำ บ่แม่นจากคุณชี้นิ้วสั่ง เข้าใจเนาะ การที่เขาสิฮักตัวศิลปิน เขาฮักที่ศิลปิน ลางเทื่อเสียงร้องหรือหน้าตามันก็เป็นแค่กระบวนการประกอบ มันอาจสิบ่แม่นทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ บางคนร้องเพลงม่วนม่วน ร้องเสียงหยังก็ระฆังแก้ว ม่วนว่าซั่น เอฟซีหลายคนเพิ่นว่า แต่บ่ดัง มันก็ต้องยอมรับว่าตัวคนนั้นทำอะไรหรือเปล่าที่เฮ็ดให้เอฟซี เฮ็ดให้คนส่วนหลายบ่มัก บ่ปลื้ม หรือว่ามีอิหยังที่เฮ็ดให้บุคลิกบ่น่าเข้าถึงได้โดยง่าย หรือว่ายังไง คนเฮาอะ ความถนัด ผลงาน หรือการวางตัว หรือมุมมองทัศนคติในการทำงาน มันแตกต่างกันเด้ อย่างเอฟซีที่เบิ่งผ่านกล้อง เขาก็เลือกเองของเขาว่าเขาสิฮัก เขาสิสนับสนุนผู้ใด บ่จำเป็นให้ต้องมาชี้นำเขาว่าต้องจั่งซั้น ต้องจั่งซี้ มันบ่แม่นเรื่องเลย กลับกันถ้ามีคนไปสั่งเจ้าว่าเจ้าต้องเฮ็ดจั่งซั้น เจ้าต้องเฮ็ดจั่งซี้อยู่ตลอดเวลา ถามว่าเจ้ามักบ่ ข้อยถามแค่นี้แหละว่าเจ้ามักบ่ อย่างโตข้อย ข้อยยอมรับเลยข้อยบ่มัก สิมาชี้นิ้วสั่งให้ข้อยเฮ็ดอันนั้นอันนี้ ข้อยบ่มัก ข้อยสิติดตามผู้ใดบ่ติดตามผู้ใด มันเป็นสิทธิ์ของข้อย ข้อยสิให้มาลัย ให้ทิป ให้อิหยังผู้ใด มันเป็นสิทธิ์ของข้อย มันเป็นสิทธิ์ของหลายๆ คน เงินอยู่ในกระเป๋าของเขา เขามีสิทธิ์ที่จะให้ผู้ใดก็ได้เนาะ และเงินเนี่ย เขาก็ทำงานมา เขาก็หามาด้วยจิตบริสุทธิ์ เขาก็หามาด้วยทางสุจริต เขามาใช้จ่ายอิหยังมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา บ่แม่นคุณว่าเอาไปให้มาลัยแต่ผู้นี้ ให้แต่ผู้เดียวๆ คือบ่ให้ผู้นั้นผู้นี้แหน่ เอา ถ้าคุณคิดว่าเขาบ่ได้ให้ คุณก็เอาไปให้เองสิ อย่าอ้างแต่ว่า ก็เจ้าของบ่มีเงินนู่นนี่นั่น เอา ก็มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละบุคคล อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะ เห็นแล้วก็คันแข้ว